สวัสดีค่ะ บุญนำค้าที่ดินค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เจ็ดค่ะ อี พี ที่เจ็ดเนี่ยคุณกรุณาคอมเมนต์มาว่า อยากทราบเกี่ยวกับ การซื้อที่ดินว่างบประมาณเท่ากันเนี่ยสมควรจะซื้อแปลงใหญ่หรือแปลงเล็กดีนะคะ แปลงเล็กเนี่ยถ้าเต็งๆสวยๆไม่เหมาะที่จะซื้อแล้วขายเพราะซื้อมาแล้วขายเนี่ย ต้องรอระยะเวลาถ้าขายเลยเนี่ยกำไรอย่างเก่งก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเรารอระยะเวลาเราจะได้เยอะอีกนี้อีกเรื่องนึงสมควรจะเก็บไว้เป็นทรัพย์สิน เอาไว้ทำธุรกิจปลูกบ้านพักอาศัยอะไรก็ได้เยอะแยะที่เราทำได้นะคะ อ่าอย่างที่สองเนี่ยแปลงใหญ่ แปลงใหญ่เนี่ยราคาจะถูกเราดิวดีๆ เอ่อเดินทางสะดวกสบายไม่ไกลนักพื้นที่ดีๆเนี่ยเราสามารถที่จะซื้อมาในราคาไม่แพงเนี่ย เราแบ่งขายเก้าล็อกตามกฎหมายเนี่ยครึ่งหนึ่งแบ่งขายครึ่งหนึ่งเนี่ยเราอาจจะได้ทุนแล้วก็ได้ เราจะมาแบ่งเป็นล็อกๆเก้าล็อกก็ได้หรือเราจะแบ่งผ่ากลางหรือเราจะแบ่งสามล็อกอะไรก็ได้แล้วแต่เรา เราบางทีเราขายครึ่งหนึ่งแล้วเราได้ทุนแล้ว แต่เราบอกเรายังไม่พอเราอยากได้เงินอีกไม่ได้แต่ทุนเราก็เอาที่เหลือน่ะ ไปจัดล็อกเงินผ่อนได้จัดล็อกเงินผ่อนก็อย่างเช่นเราอาจจะเรียกช่างรางวัดมารางวัดนอกรอบนะคะเขาเรียกรางวัดนอกรอบ แล้วก็เราจะแบ่งเป็นงานเป็นสองงานเป็นอะไรก็แล้วแต่พื้นที่ของเราแต่แบ่งได้อีกเก้าล็อก แต่ว่า อีกสามปีเนี่ยเราถึงแบ่งได้ ในนามเดิมเราก็ยังแบ่งไม่ได้เราก็โอนให้ลูกให้ลูกไปแบ่งโอเคทำได้ทุกอย่างมีช่องทางค่ะ แล้วทีนี้พอเราได้ที่ดินไปล็อกๆมาแล้วปุ๊บเราก็เปิดขายสมมุติเราจะขายร้อยตารางวาเนี่ยห้าแสนเราบอกเราขายเจ็ดแสน ลูกค้ามาเราบอกขายงานละเจ็ดแสนร้อยตารางวาคือหนึ่งงานเจ็ดแสนฟรีดอกเบี้ยแต่ดอกเบี้ยเราบวกไปแล้วใช่ไหมคะ อ่าในสัญญาเราก็รัดกุมเหมือนบริษัทประกันอย่างเช่น ห้ามขาดส่งถ้าขาดส่งเนี่ยจะเสียดอกอ่าห้ามขาดส่งเกินสามเดือนห้าเดือนถือว่าขาดส่งเกินสามเดือนห้าเดือนสัญญาฉบับนี้ขาดอายุความเพราะโฉนดเนี่ยมันยังเป็นชื่อเรายังไงเราก็ไม่มีขาดทุนค่ะ แล้วจะคุยอีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าใครมีเงินเนี่ย ไม่สมควรไปฝากแบงค์ค่ะ เพราะไม่มีกำไรอย่างเช่นทำอะไรไม่เป็นเลยสมควรจะซื้อกองทุน ถ้ากองทุนไม่ได้ฉลากก็ได้ฉลากออมสินฉลากธกสนี่เราได้ไอ้นี่ด้วย ได้อะไรนะฉลากมันก็อาจจะถูกรางวัล ซื้อเยอะๆได้ทุกเดือนเลยรางวัลนะคะ อ่าเราไปคุยเรื่อง ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงก็เรื่องรับจำนองรับขายฝาก รับจำนองเนี่ยคนไม่ค่อยรับทุนไม่ค่อยรับเพราะเข็ด เอามาจำนองแล้วไม่ส่งดอก จะยึดก็ยึดไม่ได้ต้องจ้างทนายฟ้อง จ้างทนายฟ้องก็ต้องเอามาเอาทรัพย์สินเอามาขาย ขายแล้วได้ได้เงินเท่าไหร่แล้วถึงไปใช้เราเห็นไหมคะยุ่งวุ่นวายมันมีวิธีการดิวนะคะถ้าจำนองเนี่ยถ้าเกิดเราเป็นผู้รับจำนองแล้วลูกค้าไม่ส่งเราเราคุยดีๆแล้วบอกโอนให้เราเลยเดี๋ยวเราเติมตังค์ให้อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้งั้นนะเราคุยได้ดีกว่าไปจ้างทนายมาฟ้อง อันที่สองคือรับขายฝาก รับขายฝากเนี่ยคนทำเยอะมากคนทำเยอะมากค่ะ จนกฎหมายต้องออกมาช่วยผู้ทำขายฝากว่าให้เป็นหนึ่งปีสมัยก่อนเนี่ยมันแค่หกเดือน หกเดือนสัญญามันขาด ทรัพย์สินก็ตกเป็นของผู้รับ สมัยเนี้ยกฎหมายก็ออกมาช่วยให้เป็นหนึ่งปีหนึ่งปีนะคะ คุณต้องส่งหนังสือเตือนนะคะ ถ้าส่งคุณไม่ส่งหนังสือเตือนรออีกหกเดือนนะคะ คุณถึงสามารถเอาที่แปลงนี้ไปขายได้ หรือไปแบ่งขายได้ หรือขายยกอะไรคุณขายไม่ได้ ถ้าไม่ครบหกเดือน ถ้าคุณไม่ส่งหนังสือเตือนเขา ต้องมีลายลักษณ์อักษรส่งเป็นหนังสือไปรษณีย์ตีกลับมาให้เป็นลายลักษณ์อักษรมารับทราบแล้ว อ่าพูดถึงการรับขายฝาก รับขายฝากตามกฎหมายเนี่ยดอกเบี้ยร้อยละสิบห้าบาทต่อปี แต่เรารับจริงเนี่ยร้อยละสองบาทต่อเดือนทั้งนั้นละค่ะ ไม่ว่าจะลงเงินเท่าไหร่หนึ่งล้านบาทเนี่ยได้เดือนละสองหมื่นแหละ เห็นไหมคะ พอใช้นะคะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ส่งเราเนี่ยปีหนึ่งสามเดือนห้าเดือนเนี่ย พอถึงสิ้นพอถึงวันสิ้นสัญญาเขาจะต้องมาต่อสัญญาไม่งั้นมันจะขาดเป็นของเราก็บอกว่าต่อได้แต่คุณต้องจ่ายดอกให้ครบ เขาก็ต้องหาเงินมาจ่ายดอกเราให้ครบเราต่อสัญญาให้เขา ถ้าเกิดว่าเขาไม่หาดอกมาจ่ายให้เราตูม สัญญาขาดเป็นของเราพอสัญญาขาดเป็นของเราเขาอาจจะมาอ้อนวอนขอ อ่าซื้อต่อซื้ออะไรอะเราก็บวกได้ อันนี้เราก็บวกได้มันเป็นสิทธิของเราแล้วเราไม่ผิดนะคะ ยังไงก็ไม่มีขาดทุนค่ะ อี พี เนี้ยคุยกันแค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องการซื้อขายที่ดิน บุญนำค้าที่ดินค่ะ ยินดีแชร์ความรู้นะคะ ความรู้จากประสบการณ์จริงนะคะ อย่างพี่เนี่ยเป็นนายหน้าที่ดินมาตั้งแต่ ตั้งแต่ ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วเนี่ยนะคะ ตั้งแต่อายุน้อยๆจนเดี๋ยวนี้ กลายเป็นนายทุนเองแล้วค่ะ สมัยก่อนเขาเรียกนายหน้า สมัยนี้เขาเรียกนายทุน ซื้อที่ได้สบายๆเลยค่ะ ถ้าเราเก่งเรามีความสามารถเนี่ยเราจะซื้อที่แปลงไหนแล้วเราไม่มีเงินหรอกค่ะ มีเพื่อนๆเยอะแยะพันธมิตรเยอะแยะเขารู้ว่าเราซื้อแล้วไม่มีขาดทุนมีแต่กำไร เขาก็เอาเงินมาให้เรา เขาเรียกว่าระดมทุนนะคะ เยอะแยะค่ะ อ้าวเอ่ออย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม บุญนำค้าที่ดินค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ